พีท ทองเจือเชื่อวัตถุปริศนาในแคนาดาคือ UFO เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ศึกษาเรื่องของมนุษย์ต่างดาวแล้วก็จักรวาลแบบจริงจังสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่พีท ทองเจือ ล่าสุดค่ะวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 พีท ทองเจือได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวต่างประเทศหลังพบวัตถุปริศนาลอยบนน่านฟ้าสหรัฐและแคนาดาแล้วก็ถูกเครื่องบินรบของสหรัฐสอยร่วงลงสู่พื้นโลกค่ะโดยพีท ทองเจือเผยว่ายานลำที่ตกลงทะเลแคนาดามั่นใจว่าเป็นยาน UFO แน่นอนแต่ไม่มีคนขับซึ่งมนุษย์ต่างดาวปล่อยลงมาเพื่อให้ชาวโลกรับรู้ว่ามีจริงแม้จะมีสำนักข่าวรายงานว่าไม่พบยานแต่ความจริงแล้วรัฐปิดข่าวอย่างไรก็ตามค่ะไม่ต้องกังวลว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาทำร้ายโลกเขาแค่อยากจะรักษาสมดุลของโลกให้สมบูรณ์ที่สุดถ้าโลกเสียหายจะกระทบกาแล็กซี่เขาอยากให้มนุษย์โลกมีสติค่ะหลังจากนี้ก็อยากจะให้จับตามองไปในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 3 ในฝั่งยุโรปหากมีการยิงระเบิดนิวเคลียร์ข้ามประเทศสิ่งแวดล้อมของโลกจะเปลี่ยนไปทำให้สมดุลจักรวาลเสียหายมนุษย์ต่างดาวจะต้องช่วยโลกไว้ส่วนตัวเชื่อว่าปีนี้จะเห็นปรากฏการณ์ UFO ถี่ขึ้นมั่นใจไม่มีโลกแตกแน่นอนอย่างมากก็คือกลายเป็นยุคน้ำแข็งที่ทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งหมดค่ะสำหรับมนุษย์ต่างดาวมีหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็แฝงตัวกับมนุษย์โลกมานานแต่ยังไม่มีเผ่าไหนที่เข้ามาทำร้ายมนุษย์ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบข้อมูลใหม่ๆถึงเวลาที่ประชาชนต้องเปิดใจแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลต่างๆเพราะว่าจะเจอข้อมูลที่ไม่เคยรู้มากขึ้นค่ะซึ่งความคิดส่วนตัวถ้าสมมติว่าได้เจอมนุษย์ต่างดาวก็อยากจะขอ3เรื่องคือ 1. ยาที่รักษาได้ทุกโรค 2. อยากจะให้สนับสนุนเรื่องพลังงานไม่ต้องใช้น้ำมันหรือว่าแก๊สอีกต่อไป 3. อยากให้มนุษย์ต่างดาวให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารสังเคราะห์ที่ทำให้มนุษย์โลกทุกคนไม่ต้องออกมาต่อสู้เพื่อซื้ออาหารชีวิตจะได้มีความสุขแล้วก็สงบมากขึ้นค่ะ